สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสวยๆครับ เมื่อวานนี่ ปล่อยน้ำอย่างงานหน้าครับเขาเลี้ยงแล้ว ก็พ่อไก่พ่อเกี้ยวแล้วครับ วันนี้ก็เลยพอดีพอเค้กหน่อยก็ลงปลาแลครับ เลยได้มาใส่เบ็ด ตัวกำลังงามครับ วันนี้ว่ามาลองมึงหน่อยสั่งไป ตอนใส่เนี่ยลงไปในน้ำแล้วพี่น้อง เริ่มบัดยามหนึ่งจะพาพี่น้องยางเรื่อง หลังคู่ครับหลังสระ ยามไปเหมือนกันสิล่ะพี่น้องอันนี้ถือมันสิ มุมไม้มุมไม้พี่น้องเข้าเบ็ดสิหูจักเลยครับว่ามันถือบ่ถือ ไป ยางเบิ่มกันดีแล้วพี่น้อง ใส่เงี้ย ปลาเข็งหน่อยครับ ถ้าไปใส่น้องแมวนี่มีถือปลา ขาวสูตรน้ำพี่น้อง ก็น้องแมวนี่จากลงยากกินหน่อยครับมันเป็นตะลิงครับก็เลยมาลองมึงหน่อยนั่นไงครับ ไป ลุ้นกันไปครับมามันมันนะพี่น้องเด้อไปเลยครับ ไปลุ้นกันพี่น้องปลายังครับ ลุ้นกันลุ้นกัน โอ้ยเจ็บพี่น้องเอ้ย ปลาช่อนครับ ปลาช่อนพี่น้องปลาช่อน โอ้ นี่เรียบร้อยพี่น้อง ตัวครับ โอ้ยโคตรยากเลยครับ เพิ่นกัดเบ็ดไว้ หนึ่งตัวพี่น้อง ปลาช่อนครับ เรียบร้อย โอ้ยใส่เงี้ยปลาเข็งหน่อยมือเศร้านี่ครับ โอ้ปลาพี่น้อง ปลาช่อนพี่น้อง เอายามไปกันเรื่อยๆครับ ไปยามไปเรื่อยพี่น้อง บัดมาใส่ยางลุยในน้ำพี่น้องเอ้ยยางลุยเลยครับ ตอนมันยามเนี่ยยางต้องโขก ถือมือมุบไม้ไม้พี่น้อง มึงไงครับ อู้ไม่กับของครับ ไปลุ้นไปเบิ้งเรื่อยๆครับ ก็พี่น้องหลังจากยามแล้ว เห็นมาหนึ่งช่อนพี่น้อง โอปลาครับ ปลาช่อน วันนี้มาตั้งน้อยสร้างพี่น้อง บรรยากาศเนี่ยมันเสาร์ฤดู หนาว ก็คงจะพ่อเกี่ยวครับ ปวดมาเลยถือท้องมาหน่อยพี่น้อง พายุครับขอมาเลย มือพอดีแล้วครับ เราลุ้นกันครับเหมือนแรง มาลุ้นอีกทีนึงพี่น้องเนาะ พี่น้อง หลังจากว่ามาใส่เบ็ด ขั้นให้เบ็ดเพียงพี่น้องเบ็ดเหล้าครับ ใส่ติ่มไว้ มาว่างได้ตัวหนึ่งครับ มันมาแตะเสาเลยพี่น้องเอ้ยครับ มาหอดเลยเห็นน้ำน้ำพี่น้องเอ้ย เอา ลุ้นกันครับ ผลน้ำน้ำผล น้ำน้ำพี่น้อง ลุ้นกันครับ ปลาปลาอย่าง โอ้ย ปลาช่อนพี่น้อง ตัวแรก ของมือนี้ครับตัวสองของหมู่บ้านนี่ โอ้ปลาพี่น้องเอ้ยครับ เบิ่งนี่ ผลครับ งามเลยครับ กินเลิก โอ้ มาแล้วครับ หมู่บ้านอีกตัวหนึ่ง มือนี้ได้มาอีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นกันไว้ครับ อย่างตั้งหลังคู่เบิ่งตั้งหลังคู่ไปน้อง เบิ่งตั้งหลังสาไปแล้วครับ เบิ่งหลังไหนมันเถือก หนึ่งน้ำน้ำพี่น้อง เดี๋ยวถึงเป็นมือมือแล้วนะครับ หลังนี้ก็ลงสี เสียก็ลงสีต่ำๆครับ เดี๋ยวเบิ่งเข้าเดี๋ยวครับ เสียก็ลงสีต่ำๆ ลุ้นกันไปครับ เอาเร็วพี่น้อง ว่า ว่าครับ ว่าว่าไปยังพี่น้องว่า ไปไงครับ มาแล้วพี่น้อง ไม่ไม่ไม่พี่น้องเอ้ย ปลาช่อนนี่เก่าแล้วพี่น้อง ตัวนี้ไปกินแล้วเขาก็ตัดเลยครับไป เห็ดเอาไหม กำลังงามครับ สองแล้วพี่น้อง ตัวปลาพี่น้องเอ้ยครับ มีแต่บิ๊กบิ๊กเลยครับ สองตัวแล้วสองตัวแล้วมือนี่ สามก็ตัวบ้านเลยครับ สองตัว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปรุ่นปีครับ มาแล้วมือเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยางสักหลังคู่แล้วพี่น้องสักหลังสายไปแล้วครับ ตัวใดมันถือมันหนึ่งน้ำนี่น้ำนี่พี่น้องเบิ่งง่ายครับเบ็ดเล่า ก็คือเบ็ดขั้นเบ็ดขั้นกับเบิ่งง่ายกันครับ ว่านได้อยังมึงนี่พี่น้อง ไปลุ้นกันไปครับ เบิ่งอยู่สูงไปแล้วบ่ต้องลงไปเบิ่งล่างหรอกพี่น้อง ยามเบ็ดเปียกบ่คือยามเบ็ดขั้นครับบ่ได้ลงไป หลังนี้มันถือเขาเบิ่งง่ายครับ ไปลุ้นกันไปพี่น้อง สุดท้ายครับ มันจะถือบ่หอดบ่สุดจ้ะพี่น้องหอดป้าก่อนครับใส่ว่าน สุดท้ายพี่น้อง สองตัวครับ เมื่อนี้สองตัว เรือมันพี่น้อง ฮะ ไปเบิ่งผลงานกันครับอันเนี้ย ย่างผ่านหลังหนึ่งพี่น้อง <laughs> ดูเบิ่งครับ จะเสียกจมน้ำอยู่ในน้ำพี่น้อง หลังจากยามแล้วครับย่างขึ้นมา มาลุ้นกันครับว่าปลาหยัง โอ้ยน้ำก็เลิกพี่น้อง พูดพี่น้องซื้อพี่ครับ คนละมองคนละมอง น้ำปวดคอคนน้ำ ไปไปซื้อพี่ครับ ไปเบิ่งกันไปลุ้นกันอยู่ซื้อพี่พี่น้อง ซื้อพี่ครับ มันหัวกระดือลงไปพี่น้อง โอ้ยบนบนวิ่งไปก่อนแล้วครับวิ่งมันบ่วิ่ง ลุ้นกันพี่น้อง วานอยู่ซื้อนี่แหละครับ โอ้ยไปแล้ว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  พี่ซื้อพี่พี่น้องพี่ซื้อพี่ครับ โอ้ยโอ้ยได้บ่เนาะ ลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันครับ พี่น้องเบิ่งจ่อๆครับ บังต้นไม้พี่น้อง เอาลุ้นเขาเดียวครับ ลุ้นพี่น้อง โอ้ยเปียกเปียกกับเปียกเนาะพี่น้องเนาะ เปียกหมดแล้วครับ โอ้ยขาดครับ อยู่ปะ
ครับขอสวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ย
พี่น้องนะครับในของไทยสวรรค์
ลีลาหลายโพดพี่น้อง
ครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่เก้า นะครับเดือนพฤศจิกายน
เสียดายเหรอวะ
สิบแปดนะครับตรงกับแรมสี่ค่ำเดือนสิบสองนะครับ ครับสำหรับทางหน่วยประชาสัมพันธ์
ของใหม่อยู่แล้วครับ
ของในเช้านี้นะครับจะมีเรื่องประชาสัมพันธ์ นะครับนำเรียนกับพี่น้อง จากสองสามเรื่องนะครับ
เสียดายขนาดเลยพี่น้อง
นะครับทางแรกจากคงเป็นเรื่องของนะครับ
มึงเนี่ย
ขอร่วมบริจาค นะครับ
เห็นขาดครับ
นะครับ ครับจะสืบเนื่องด้วยจากทางสภากาชาดไทยนะครับ
เอาเอาเอา
บริจาคโลหิตจาก
วันนี้พลาดเราตัวน้องตัวนี้ครับ
ผู้มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
ครับพี่น้อง สองครับ สองตัว มันจะบอกบีกๆเลยครับ มันนี้สองตัว ว่าในตัวหนึ่งครับหลังจากใส่ไว้ เนี่ยปลาเข็งน้อยพี่น้อง ตัวเข็งน้อยพ่อมงามปลาเข็งน้อยลาครับ ตัวจะมีก้อยนี่พี่น้องมาเสียบหลังไว้เลยครับ เสียบไปมันก็ลอยเลยที่นี่พี่น้อง ถือว่ามันนี่หมานครับสองตัวว่าในตัวหนึ่งถือว่า ได้ไปพ่อได้ตื้มกันเห็ดอยู่กินครับ ว่ามันได้ต้มไม่ต้องได้แกงครับ เอา ถือว่า สำเร็จครับ ขอบคุณคุณพี่น้อง ให้กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะ เอาลาพี่น้องครับ มื้อพอกันใหม่สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ